มีคนบอกไว้ว่า คนที่จะจำได้ว่าคุณทำงานล่วงเวลาจนดึกดื่นแค่ไหน ก็คือคนในครอบครัวที่รอคุณกลับบ้าน กับฝ่ายบุคคลของบริษัทที่ใช้
B plus HRM
โปรแกรม Human Resource Management
B plus HRM
คุณสมบัติครบฟังก์ชันจัดเต็มจำได้ใครทำ OT วันไหนบ้างเพราะมีรูปมีชื่อรายละเอียดตำแหน่งงานการศึกษาความรู้ที่อยู่ประสบการณ์ไปอบรมเพิ่มเติมความรู้ด้านไหนบ้าง เพราะงานบุคคลเป็นเรื่องที่สำคัญพนักงานที่ดีต้องรักษาไว้ให้มั่นต้องโปรโมทให้ถูกคนและเติบโตไปด้วยกันแถม Bplus HRM ทำได้มากกว่านั้นเช็คอินเข้างานจากนอกสถานที่ได้เช่นเซลล์ไปต่างจังหวัดพบลูกค้าไกลๆหรือจะ work from home หรือจะ work จากที่ไหนแถมมีระบบ self service ให้พนักงานใช้เช็คสิทธิ์วันลาเช็คสิทธิ์สวัสดิการแจ้งขอ OT ทำเรื่องขอลางานไม่ต้องมาเจอ HR นั่งเขียนเอกสารกดได้จากมือถือหรือว่าคอมจากที่บ้าน แล้วถ้าพนักงานเป็นต่างชาติที่เข้ามาโปรแกรมรองรับได้ถึง 6 ภาษามีทั้งไทยอังกฤษหรือว่าจีนก็มีนะ รวมไปถึงญี่ปุ่น ลาวเมียนมาครอบคลุมฟังก์ชันตั้งแต่รับสมัครงานประเมินแคนดิเดตบรรจุคนที่ผ่านจัดแผนอบรมพัฒนาความรู้ด้านต่างๆ เปลี่ยนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนจนถึงลาออกจากงาน หรือว่าต้องเลิกจ้างก็คำนวณเงินชดเชยได้ หรือเกษียณอายุคำนวณภาษีก็สบายพนักงานมีไม่ถึง 10 คนก็ใช้ได้ หรือว่ามีพนักงาน 4,000 ก็ยังไหว และถ้า HR คนเก่าลาออกทาง Bplus HRM มีทีมงานไว้ support สอนงานคนใหม่ให้เชี่ยวชาญพร้อมถ่ายทอดหลังสอนจบติดตรงไหนถามได้เขาพร้อมตอบราคาโปรแกรมเริ่มต้นแค่หลักพัน ถ้าพนักงานเยอะหรือจะเพิ่มฟังก์ชันราคาก็ขยับเพิ่มขึ้นไปตามนั้น ลองติดต่อเข้าไปคุยกับเขาก่อนแล้วกัน